กลับมาสู่ช่วง Inside Asia กันบ้างนะครับได้เวลามาอัปเดตนะครับเรื่องราวข่าวบันเทิงแวดวงข้างๆบ้านเรากันบ้าง
ครับ อ่า
อ่านะครับข่าวแรกในวันนี้ครับเป็นข่าวของนักร้องสาวเจมส์ครับซึ่งล่าสุดนะครับเธอได้ไปเปิดคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงแต่แล้วนะครับก็ถูกวิจารณ์ยับเลยนะครับว่าเธอเนี่ยร้องเพลงภาษากวางตุ้งน้อยเกินไปเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ เจมส์ครับนักร้องสาวชื่อดังตอนนี้ครับเธอยังโดนกระแสโจมตีอย่างต่อเนื่องเลยครับหลังจากการแสดงคอนเสิร์ตเจมส์ เอ็กซ์ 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 นะครับ Live World Tour แล้วก็ทำให้คนฮ่องกงเนี่ยไม่ค่อยพอใจครับเพราะว่าร้องเพลงภาษากวางตุ้งน้อยเกินไป จากรายงานนะครับของหมิงเป๋านิวส์รายงานว่าแม้เจมส์จะบอกว่าเธอนั้นเนี่ยคิดถึงแฟนๆฮ่องกงมากแต่เธอก็ร้องเพลงภาษากวางตุ้งซึ่งเป็นภาษาหลักของคนฮ่องกงแค่เพียงหกเพลงเท่านั้นจากเพลงทั้งหมดยี่สิบเพลงครับโดยเพลงส่วนใหญ่นั้นนะครับจะเป็นเพลงภาษาจีนกลางและก็มีเพลงภาษาอังกฤษสองเพลงด้วยกัน เหล่าแฟนๆนะครับก็ยังวิจารณ์อีกนะครับว่าโชว์คอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่เห็นจะต่างอะไรกับโชว์คอนเสิร์ตของ I Am a Single Two สักเท่าไหร่อีกทั้งเจมส์นะครับก็ยังไม่ร้องเพลง Where Did I Where Did You Go ครับเพลงที่ทำให้เธอนั้นโด่งดังในฮ่องกงอีกด้วย ส่วนเรื่องการจัดงานนะครับก็ถูกวิจารณ์ไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับว่าจำกัดสิทธิ์ของแฟนเพลงมากเกินไปห้ามเตรียมแท่งไฟมาจากบ้านแต่ให้ซื้อ wristband นะครับกำไลข้อมือเรืองแสงที่ขายในงานเท่านั้นซึ่งก็ตั้งราคาสูงไว้ถึงสองร้อยแปดสิบดอลลาร์ฮ่องกงหรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวครับ ซึ่งแฟนคลับนะครับที่ซื้อตั๋วราคา แปดร้อยเก้าสิบแปด และ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ฮ่องกงจะได้ wristband นี้ครับแถมมาด้วยอยู่แล้วแต่ว่านะครับคนที่ซื้อตั๋วราคา แปดร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ฮ่องกงเนี่ยจะต้องคืน wristband เมื่อออกจากงานเพื่อผู้ที่จัดงานนะครับจะได้นำ wristband อันนี้นะครับมาขายต่ออีกครั้งในงานคอนเสิร์ตครั้งหน้านั่นเองงานนี้นะครับเจมส์ก็ออกมายอมรับนะครับว่าเมื่อเธอรู้เรื่อง wristband เนี่ยก็ตกใจมากที่ผู้จัดงานเนี่ยตั้งราคาไว้แพงขนาดนี้ครับและตอนนี้เธอเองนะครับก็เป็นกังวลเกี่ยวกับค่าจัดงานคอนเสิร์ตที่สูงเกินไปอีกด้วย
โอ้ก็โหดอยู่นะ
อืมจริงๆ จริงแพงเกินไปนะ wristband นี้ถ้ามาจากจีนอะไรไม่กี่บาทเองอ่ะ
ว่า ไม่ได้ถึงเข้าเข้าใจได้ว่าถ้าอยากให้ซื้อของ
ครับ อ่า
ที่เป็นของงานแต่ถ้าพันกว่าบาทต่ออันหรือมีการแบบคนที่ซื้อตั๋วถูกแล้วก็ต้องมาคืนให้ทีหลังเนี่ย
อืม
โหดอยู่ทีเดียว
อันนี้ก็แอบเนาะน่าเกลียดไปนิดนึงนะครับอืม
ไม่แปลก นิดนึงนิดนึงนะฮะ